ก็
มาแล้วครับมาแล้วครับ ตอนนี้เท่าไหร่นะ สิบเก้ากิโล นะครับสิบเก้ากิโล
ลงไหนครับ
วันนี้
ที่เดิมเหรอพี่
นี่ครับ
กุ้งสามสิบกิโลนะครับ
กุ้งจะลงวันนี้สามสิบกิโลวันอังคาร วันอังคารที่ห้าครับ วันเฉลิมวันพอดีวันนี้ วันพ่อ
สามสิบกิโลเมื่อสักครู่ผมติดสาย สวัสดี อ่าพี่สาม
สาดไปเรื่อยๆ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สาดได้เลยครับ
เออ
อ่าค่อยๆสาดไปเรื่อยๆก็ได้
อ่า
อ่าโอ้โห โอเค
ตัวใหญ่ไม่ต้องห่วงวันนี้
อ่า
ครับ
เอาเปิดน้ำให้หน่อยเปิดน้ำให้หน่อย เปิดไฟ ครับ ตอนนี้สิบเก้ากิโลแล้ว เอากุ้งลงนะครับ กระจายไปเรื่อยกระจายไปรอบบ่อ นี่ครับ กระจายไปอีก โอเค
ตะกร้าเมื่อกี้สามสิบใช่ไหมพี่
ยังยังยัง
โอ้ยังใช่ไหม อ่า
ยัง
อีกตะกร้าหนึ่งนะครับ ตะกร้าหนึ่งตะกร้าหนึ่ง
เก้าเอง
จะเมื่อกี้สิบเก้า
เมื่อกี้สิบเก้า รอบนี้ลงสามสิบนะครับ เดี๋ยวจะมีรถเข้ามาอีกคันหนึ่ง จะมีรถเข้ามาอีกคันหนึ่ง อีกสามสิบกิโล นะครับ แชร์ครับพี่แชร์แชร์ เมื่อกี้ไปแล้วสิบเก้านะฮะ
รถไปติดเครื่อง มีเครื่องฟอกอากาศ
เจ็ด เก้า
อ่า
ใหญ่อีกโลนึง
โอเค
ได้สิบสองโล
ได้สิบสองกิโลนะครับ มีตะกร้าตะกร้าโลหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ โอเค
อ่า
จุดสามสิบครับ
ลงด้านนี้ครับ
ครับครับ
ทีนี้ด้านนี้ด้วย
ครับครับ
ได้ครับ
นี่กระจายไปทางเริ่มเริ่มต้นไม้ใหญ่นี่แหละ
อ่ากุ้งเราปล่อยแบบกระจายนะฮะกระจายทั่วบ่อ นะฮะโดยวิธีการสาดนะครับกุ้งแข็งแรงครับ รอบนี้ตัวตัว
ลงกระจายถั่วบอครับ เอาขอขอขอดูนี่หน่อย
อ่าเขาดูไซกุ้งนะครับ
โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ
ตัวใหญ่ครับ จับดูได้
โอ้โห
โอ้ย
ดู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 นิ้วมือ
ดูไซส์นี้นะฮะ
โอ้ครับ โอ้โห
จะมีออกไหมครับ
ครับครับ
ดูนะฮะ
ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ
ได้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 ไซส์ครับ
เรียบร้อย ทั้งหมด สามสิบ กิโลครับ
กิโลแรกมาแล้วครับ
โอเคครับ
โอเคครับผม
เรียบร้อยเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ